สวัสดีค่ะ วันนี้ครบ สิบสี่ วันนะคะ มาตัดไหม
ค่ะวันนี้นะคะ พี่สาวคนสวยท่านนี้ของเรานะคะ ก็กลับมาตัดไหมค่ะวันนี้นะคะ หลังจากที่ผ่าตัดเรเบียกันไปแล้วครบ สิบสี่ วันนะคะพี่สาวคนสวยคนนี้ก็คือพี่สาวคนที่มาจากญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากอ่าได้ตัดสินใจมาทำอ่าเลเบียเอ่อตัดตกแต่งเลเบียเนาะ
อ่า
เองรู้รู้ แล้วมีไม่มีความมั่นใจ
อ่า
อืมพอตัดสินใจมาทำแล้วโอ้รู้สึกว่าอืมรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ
รู้งี้ทำนานแล้วใช่ไหมคะ
ซับ รู้สึกอย่างนี้คือรอ <laughs> ทำนานแล้ว
เอ อ
แล้วก็เออก็รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดที่ตัดสินใจมาทำที่นี่นะคะ
ทางบ้านถามเยอะมากๆถามเยอะมากๆว่าแบบตอนทำมันเจ็บไหมแล้วถ้าสมมติตอนทำไปแล้วค่ะหลังทำหมดฤทธิ์ยาชาแล้วเนี่ยเจ็บไหมคะความจริงเลยอะ
คือพูดจากความจริงนะคะ คือแบบว่าตอนทำนี่ไม่รู้สึกเจ็บ พอดียาชาหมดฤทธิ์ไปแล้วหนึ่งถึงสองชั่วโมงอ๋อมันเจ็บพอทนได้ก็เลยตัดสินใจจองตั๋วเครื่องบินรีบกลับอุดรเลยไปพักฟื้นที่อุดรต่อค่ะ
สรุปก็คือสามารถเดินทางได้อยู่ในความปวดเลเวลที่ทน่ได้ถ้าทำแล้ว
เดินทางได้ค่ะ ใช
happy เลย
มีความสุขค่ะอย่างน้อยๆคือมันเป็นเรื่องที่ที่เรารู้
มีความสุข
คนอื่นอาจจะเออมันมันไม่ใช่มันเป็นของข้างในแต่เรา เรามีก็เออมันมันเป็นอย่างนี้มันมันอยู่ในใจเรา มันก็
คำ ลูกค้าจริงๆเนาะที่ได้รับการผ่าตัดไปจริงๆแล้วก็อีกไม่นานคุณพี่ก็จะเดินทางกลับประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะกลับ
ใช่ค่ะ ค่ะกับ
กลับมาอย่างสบายใจกลับไปสบายใจกว่านะคะสบายใจกว่าสบายตัวสบายใจนะคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ตัดไหมแล้วโล่งอกมากเลยค่ะ
อ่าเบาสบายใจ
<laughs> ใช่สบายใจ
ได้เลยค่ะ
<laughs>
ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่ที่ Master Bright Clinic ค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
อืม